ในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมเองเขาก็ต้องตรวจสอบเรื่องของกรณีเหล็กที่นำมาใช้ในการก่อสร้าง เมื่อวานนี้เรานำเสนอคุณผู้ชมไปว่ามีการเทสออกมาว่าเหล็กที่นำมาใช้ได้มาตรฐานหรือไม่อย่างไร ก็ปรากฏว่ามีทั้งสองอย่างเลย ก็คือทั้งได้มาตรฐานและไม่ได้มาตรฐาน วันนี้คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ บอกว่าในส่วนของเหล็กที่ไม่ได้มาตรฐาน นักข่าวถามว่ามันมาจากโรงงานที่ผลิตเหล็กที่เคยพบว่าสั่งปิดไปแล้วก่อนหน้านี้จริงหรือไม่อย่างไร คุณเอกนัฏยอมรับเลยว่าเหล็กที่มาจากผู้ผลิตที่มาจากกระทรวงอุตสาหกรรมตรวจสอบไปแล้ว และพบว่าไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันเป็นเหล็กที่กระทรวงเคยสั่งให้หยุดทำไปแล้ว คือหยุดการทำเหล็กออกมา
ปิดโรงงานฮะ
ปิดโรงงานกันไปเรียบร้อย ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว ดังนั้นจากนี้เดี๋ยวคงจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนขยายผลละค่ะ เพราะปกติแล้วผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมใดก็ตามที่มันไม่ได้มาตรฐาน เขาจะเรียกเก็บออกมาจากท้องตลาดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็สั่งให้ผู้ผลิตหยุดการผลิต ปรับปรุงคุณภาพของคุณให้เรียบร้อยก่อน แต่ครั้งนี้เดี๋ยวต้องไปดูว่ามันเกิดการละเลยกันข้อไหน แล้วต้องดูด้วยว่ามันเป็นผลเพียงพอที่จะทำให้กระทรวงอุตสาหกรรม ตัดสินใจเพิกถอนใบอนุญาตของโรงงานนี้เลยได้หรือไม่อย่างไร ทีนี้มีการอนุมานกันเหมือนกันว่า
เมื่อ
เอ๊ะ แล้วเหล็กที่นำมาใช้เนี่ยมันเป็นเหล็กที่ไม่ได้มาตรฐานซะส่วนใหญ่เลยหรือเปล่า คุณเอกนัฏบอกว่าอย่าลืมว่าที่เราเข้าไปรอบแรกเนี่ยมันเป็นแค่แค่การสุ่มตรวจเท่านั้น เดี๋ยวมันจะมีการขยายผลโดยใช้กลุ่มของคนที่มีความเชี่ยวชาญในการตรวจสอบเนี่ยเดี๋ยวพอเสร็จสิ้นการช่วยเหลือค้นหาต่างๆสำหรับผู้ที่สูญหายแล้ว พอเข้าไปเก็บรอบที่สองนี้นะคะ เขาจะเป็นลักษณะการเก็บแบบชี้เป้าค่ะคุณผู้ชม การเก็บแบบชี้เป้านี่คือจะมีผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรม แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องกับเหล็กเนี่ยเขาไปบอกเลยว่าส่วนไหนของอาคารที่มีการก่อสร้างที่เราควรจะเก็บเหล็กออกไปและไปวิเคราะห์ ส่วนไหนที่มันมีการสันนิษฐานว่าจุดนี้แหละเป็นจุดที่ทำให้ตึกตึกนี้ถล่มลงมา เราก็จะเก็บเหล็กตรงส่วนนั้นแหละค่ะ ไปตรวจสอบ ดังนั้นถ้าไปเก็บครั้งที่สองเนี่ยยืนยันได้ว่ามันเต็มรูปแบบมากกว่าครั้งแรกแน่นอน
คือตอนนี้มันมีข้อสงสัยว่าทำไมโรงงานที่ปิดที่ระยองเนี่ยเป็นต้นเหล็กเนี่ยที่ปิดไปเพราะไม่ได้มาตรฐานเนี่ยทำไมถึงยังมีความเคลื่อนไหวอยู่
อืม
ทั้งๆที่สั่งปิดไปแล้ว
ค่ะ
สั่งหยุดไปแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
รัฐมนตรีเอกนัฏก็สงสัยเรื่องนี้เหมือนกันไปฟังเสียงกันค่ะ
ไปตรวจตั้งแต่ธันวาแล้วครับ ที่ผมอึ้งเนี่ยเพราะผมปิดไปแล้วนะครับแต่ว่าทีนี้การก่อสร้างเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกผมเข้าใจว่าหกสาม หกสี่ หกห้ามาตลอดก็สร้างมาห้าปีนะครับตัวสินค้าที่คราวที่แล้วเนี่ยในการไปตรวจก็มี บริษัทที่ผมเข้าไปตรวจเนี่ย มีเหล็กสองขนาดที่ไม่ได้มาตรฐาน นะครับเวลาเราตรวจเราตรวจเราตรวจ สองส่วนครับหนึ่งก็คือคุณสมบัติด้านทางกลก็คือ mechanical แล้วคุณสมบัติทางเคมีคือ chemical นะครับในครั้งแรกที่เข้าไปตรวจจากข้อมูลที่รับรายงานเนี่ยก็ตกทางเคมีนะครับแต่คราวนี้ล่าสุดเมื่อวานที่ตรวจเนี่ย ตกทางกล นะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็ ที่ผ่านมาเนี่ยได้สั่งให้หยุดแล้วก็เรียกยัดอายัดของกลางไว้เรียกเก็บสินค้ามานะครับแล้วก็ให้หยุดเพื่อปรับปรุงแต่ตั้งแต่หยุดปรับปรุงเนี่ย ก็ยังไม่มีการเปิด ทีนี้จริงๆแล้วตามขั้นตอนทางกฎหมายเนี่ยเราสั่งให้หยุดปรับปรุง พอปรับปรุงแล้วเขาก็ต้องทำหนังสือมาขอเปิดพอเปิดผลิตของออกมาเสร็จก็เอาของเนี่ยมาตรวจอีกทีหนึ่งถ้ายังตกอีกก็ต้องสั่งให้คราวนี้อาจจะปิดเลยแล้วก็เพิกถอนใบอนุญาตมอกนะครับแต่ ก็ยังไม่เคยเปิดยังไม่เคยเปิด เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้เนี่ยหลักฐานทั้งหมดที่เราเก็บได้เนี่ยผลการตรวจจากเมื่อวานแล้วก็หวังว่าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับก็คิดว่าก็ก็จะพยายามจะดูว่าเพียงพอที่จะต้องไม่ต้องเปิดเลยไหมนะครับเพราะถ้าเปิดอีกผลิตออกมาอีกมันก็มีปัญหาอีก นะครับเราเราก็ต้องพยายามใช้กฎหมายให้เพื่อรักษาประโยชน์ของของของประชาชนนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมบอกเลยครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการลงพื้นที่ ตรวจโรงงาน ที่จังหวัดระยองที่สั่งปิดซึ่งพบว่าโรงงานดังกล่าวยังมีความเคลื่อนไหวพบรถบรรทุกขนฝุ่นแดงทั้งที่มีการสั่งปิดตั้งแต่ปีหกเจ็ดซึ่งตั้งข้อสังเกตว่าจะมีการลักลอบผลิตเหล็กอยู่หรือไม่ทั้งนี้หากลงพื้นที่แล้วพบ ว่ามีการลักลอบจะถูกตั้งข้อกล่าวหาและดำเนินคดี เพิ่มอีก